Cotton Obby นะครับ บอกอ้าวมีคนตกลงไปแล้ว เร็วไม่ถึง โอเค normal นี่ normal สวัสดีครับ วันนี้แอมแบก็จะมาเล่นเกม Roblox นะครับ ในแบบ Cotton Obby นะครับ ซึ่งแบบนี้ก็มีคนเล่นประมาณ ห้าพัน กว่าคนนะครับ ซึ่งวันนี้พวกเราจะมาเล่นแบบนี้กันนะครับ ดูซิว่าแอมแบจะเล่นผ่านไหม แล้วมันจะง่ายหรือยากขนาดไหน อย่าลืมกดไลค์แล้วไปดูคลิปกันเลยครับอย่างแรกก็ ง่ายๆ แค่เดิน เดินตรงกลางก็ได้แล้วครับ โอเค stage สอง เอ่อ เราจะโกงได้ไหม ทดสอบก่อน เออ ไม่น่าจะโกงได้นะครับ พวกเราน่าจะกระโดดไม่ถึง โอเค งั้น เดินตามทางธรรมดา บันไดโดนแล้ว บล็อกหายซะด้วย ก็รีบๆวิ่ง โอเค อุ้ย มีความสวย โอเค มาอันต่อไปกระโดดธรรมดานะครับ ก็ easy stage ห้า กระโดดสี่เหลี่ยม ก็อ้าว มีคนตกลงไปแล้ว โอ้ stage หกเริ่มมายากขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ ตรงนี้ลาวา โอ้ ว้าว stage เจ็ด เสี่ยงทายกันอีกแล้ว เออ ผมโกงได้ไหม โกงได้ไหม โกงไม่ได้ซะด้วย เออตัวตาย โอเค มาฝั่งนี้นะครับ ไปเพื่อนกันเลย โอเค โอเค เรียบร้อยเพื่อนตาย ด่านต่อไป stage แปดนะครับ นี่ ก็คือกระโดดสี่เหลี่ยมนั่นแหละ แต่แค่ใหญ่กว่าเดิม ใช้เวลาการเดินนานขึ้นกว่าเดิม stage เก้า สลับกัน ก็ easy ครับ stage สิบ เริ่มมีความยาก โกงก็ ตาย อย่าโกงเลยดีกว่า ไม่น่าจะกระโดดสูง โอเค ทางเดินอีกแล้ว แต่ทางเดินที่แคบลงเรื่อยๆ โอ้ easy easy นะครับ easy มากเลย ผมเป็นเซียน obby อยู่แล้ว <laughs> เอ่อ บันได อ้าว ไม่หายเหรอ โอเค ไม่หาย ไม่หายก็ดีละ โอ้ สไลเดอร์ วิโอ้โอ้กระเด็น ไป กระโดดลาวาโคกลาวา อะไรสักอย่าง ผ่า มีเพื่อนตาย <laughs> โอเคโอเค สิบห้า วงกลม อึ๊บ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  สิบหก <laughs> ไม่ยากอึ๊บบล็อกหาย อีกแล้ว แบบนี้ชอบทำให้บล็อกหาย อู้สวย สวยมากเลย เป็นแบบ Rainbow Obby นะครับ มันไม่ใช่ rainbow สิมันเป็น cotton เพราะ cotton ออกแนวสีชมพูชมพูเนี่ยนี่ rainbow มีสีชมพูด้วย โอเคไปกระโดดตัว X หรือบวก ก็ได้ มันคือตัว X หรือตัวบวก ก็เหมือนกันนั่นแหละครับ กระโดดสลับ บล็อกไม่ไม่มีอันล็อกใช่ไหม โอเคไม่มี วงกลมเอ้ยไม่ใช่นี่ทรงกลม โอเคก็ผ่านมาง่ายได้ เอ่ออันนี้กระโดดสลับลาวานะครับว้าว โอ้อันนี้ก็พอมีความเสี่ยวตาย โอเคไปเอื้อ เอื้อ เอาเดินเข้าลาวาทำไมเนี่ย อึช อึช อือ เออ อืม โอเค อ่าน ยี่สิบสอง กระโดดโค้งตัว S ใช่ไหม อ่าตัว X เอ่อตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าข้างๆตายไหม ผมว่าน่าจะตายแหละ ไหม อ้าวไม่ตาย อ้าวไม่ตายเลยเหรอเนี่ย โอเคอย่างนี้ก็สบายสิครับ นึกว่าจะมีกับดัก โดดกระโดดอันนี้ easy เอ่อกระโดดรางรถไฟ ลาวา โอเค ยี่สิบหกไวมากเลย มันมีกี่ด่านเนี่ย เดี๋ยวผมรู้แป๊บ เอ่อตรงนั้นน่าจะเป็นเส้นชัยนะครับ เออ ก็น่าจะประมาณสี่สิบห้าสิบด่านนั่นแหละครับ จะเลยถึงครึ่งทางแล้ว ยี่แปดยี่แปด ยี่เก้า สะพานสะพานลาวา easy เหมือนเดิมนะฮะ เออมัน easy แต่ตาย <laughs> โอเคไปลุย ป๊อปป๊อกป๊อก กระโดดลูกบาศก์นี่ก็ง่ายนะครับเนี่ย ผมว่าบันไดต้องหาย อ้าวไม่หาย โอเคดีแล้ว อ้าว ทำไมเลเวลสามสิบเอ็ดมีแค่เนี้ย หรือว่าจะมีกับดักอะไรเนี่ย โอเคลูกบาศก์ยักษ์นะครับ สองกระบอก ลุย easy เอ่อ ทะเลลาวา โอ้โหตาย ป๊อกป๊อกป๊อกโอเค อืม อันนี้เป็นอะไรเนี่ย คณะ <laughs> เป็นคณะ มองยังไงเป็นคณะเนี่ย เป็นวงกลมนะครับ อืม โอ้ ว้าว ประตู อันนี้โกงได้ไหม โอ้ โกงได้ซะด้วย อ๋อ ฉลาดมากเพื่อน ขอบคุณ เออ โอเค ผมว่าผมใช้วิธีนั้นดีกว่า โอ้ โอเค นี่วิธีเดินตามเพื่อนเขาจะไปโดนประตูข้างๆ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สาม โอ้โห ตาย เลื่อนไปเร็วไปเร็วไปทางนี้ ไปทางนี้ ไปทางนี้ แล้วก็เรื่องเขี้ยว โอเค สามสิบเจ็ด ตรงนี้ต้องมีอะไรแน่ๆ กับทีวีคอตตอน นั่นไงว่าแล้ว แต่ยังดีที่ไม่ใช่ลาวานะครับ เป็นแบบ ทางเลื่อน ถอยหลัง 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 อู้ทีวีคอตตอน เหยียบได้ไหม ไม่ได้ แต่ลง โอเคไป เอ่อ อันนี้รวม รวมเลขาคณิตเลยนะเนี่ย อ่า อันนี้สามเหลี่ยม ทรงกระบอก ทรงกลม ลูกบาศก์ สามเหลี่ยม ทรงกระบอก ทรงกลม ลูกบาศก์ สามเหลี่ยม ก็สูงขึ้น แต่ก็ยังกระโดดได้อยู่ดี ก็ easy เอ่อ ทางเดิน คอตตอน ไม่มีอะไรครับ เพื่อความสวยงาม อู้ สวยมาก อืม เพื่อความสวยงาม ว้าว อ่า อันนี้ไม่ค่อยสวยงามละ ทะเลลาวาอีกแล้ว แล้วก็สลับโค้ง มัน มันไม่โค้ง มันแค่เอียง สลับเอียงนะ ตอนนี้ก็เป็น เออ ลงดูตรงกลาง สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมคอตตอน สี่สิบสามแล้วเหรอเนี่ย ไวจัง โอ้ อ้าว ข้างหน้าเสร็จแล้วเหรอ จบไวมากเลย โอเค โอเค ไปไป โอเค สี่สิบสี่ฮะ อ้าว มีสี่สิบห้า สี่สิบห้า อะไรเนี่ย Find the teleporter ให้หา ที่วาร์ป บอก บอกบอกบอกแล้วนี่ใคร ลงไปทำอะไรข้างล่าง เงินเต็มเลย เอ้า โอเค ยังไม่จบ เออเราอะ เออเราอะ เอ้ย เดินขอบ เดินชิดริม ชิดริม โอเค เรียบร้อย เออพื้นหายน่านเงี้ยว่าละ ยังโอเคถึงละ นั่นไงว่าแล้วทำไมเขาต้องชอบ สงสัยคนทำแมป Cotton Obby เนี่ย ชอบชอบทำหรือล่องหน เออ นี่คงจะไม่ล่องหนใช่ไหม โอเค ไม่ล่องหน โอ้ ว้าว congratulation you win ชนะแล้วมีอ่างออนเซ็นด้วย แล้วเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้โหโอ้โหโหวิ่ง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 ไวเกิน เดี๋ยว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  speed หนึ่ง โอ้ช้าไป เดี๋ยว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 ไม่ถึง โอเค normal นี่ normal เอ่อทาสีตัวเอง โอ้ ป๊อกแป๊ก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  โอเคนี่แหละ ไฟแพด วิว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  โอ้เป็นเหมือนมีพลังไฟเลย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Roblox ใน map Cotton Obby นะครับ ถ้าคลิปต่อไปอยากให้ผมเล่น map อะไรหรือเกมอะไร ก็คอมเมนต์กันใต้คลิปด้วยนะครับ คลิปต่อไปอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ